วันนี้เราได้เคาน์เตอร์เตาใหม่จริงๆแล้วคือเล็งอยู่นานมากรุ่นนี้วัสดุจะเป็นงาหินขัดทั้งใบไซส์ใหญ่แก๊สฟูสองหัวทานหนึ่งหัวสีเขียวค่ะมีหัวแก๊ส KB5 หนึ่งหัวและหัวแก๊ส k b c ตรงกลางหนึ่งหัวค่ะหัวแก๊สสามารถใช้งานพร้อมกันทีเดียวสามเตาได้ไม่เกิดอันตรายและร้านนี้คือมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สใส่วาลมาให้ด้วยให้เราเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวรุ่นนี้ปรับไฟแรงไฟเบาได้ตามที่ต้องการทุกรุ่นของทางร้านเป็นไซส์มาตรฐานคนตัวสูงหรือตัวเล็กก็สามารถยยืืนนนนทกกกับบข้้้้้้้าาาาาาวไไดดสสะมมม่่ตตตอองใหเเเเลีป็ ประหยัดพลังงานเติมถ่านรอบเดียวก็อยู่ได้หลายชั่วโมงส่วนช่องคีทาวก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะเคลียร์ทำความสะอาดง่ายและรุ่นนี้วางหม้อ,อเบอร์เล็กถึงหม้อ,อเบอร์4 5ได้ใช้งานพร้อมกันทีเดียว3เตาแบบนี้ไปเลยค่ะด้านบนผนังก็ยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุงร1 0ถึง20ขวดเคาน์เตอร์เต,รตาร้านนี้ดีไซน์ของเขาคือสวยเก๋ทันสมัยมากสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตําบนเจดีห์ค่ะอยากแต่งบ้านแต่งสวนแต่งห้องครัวที่นี่ครบจบแน่นอนภายในร้านยังมีเคาน ใช้ทานใช้ฟื้น<ม>และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะมีสิ่งล้างจานให้เลือกด้วยมีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุมใครอยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์ตามร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนเพราะทางร้านมีบริการจะส่งทั่วไทยทางขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้านค<ม>่าขนส่งคิดตามระยะทางสินค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะบอกเลยว่าสินค้าร้านนี้สวยตรงปกแน่นอนมไม่อยากพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ